ลองดูนะ ตั้งแต่นะ 3 1 ป่ะ พร้อมกัน5 6 7 8 5 6 7ไปขวาก่อน1 3 4 5 6 7 8 1 3 5 6 7 8พ้น1 2 3 4 5 6 7 8 1 3 4 5 6 7 8 1 ได้แล้วแต่มันยังขาดอะไรไปอยู่นิดนึง เดี๋ยวนะ
1 2
5 6 7 8 1 2 3 5 6 7 8 1
นี่แบตหมดหมดแล้วนะครับ
เพื่อเปลี่ยนโค้ดนะ พอ1 2 3 4 5 6 7 8หามาโพสข้างนี้1
ถ้าอันไหนนะ
ไอ้ที่ดีดนิ้วที่ให้โพส1ให้มาใช้ข้างนี้เพราะว่าเราไป7และดูกันนะ1 2 3 4 5 6 7และ8 and 1 3 4 5 6 7และ8โพส1โพส1ใช่1 7และ8 7และ8 and 1 7และ8และ1 1 2เอ็นตัวนิดนึงใช่น้ำหนักอยู่ที่ขาขวา ใช่น้ำหนักยืนตรงๆก่อน ยืนตรงๆบิดตัวด้านข้าง งอเข่าขวาเข้ามา ใช่ถูกต้อง1 2 3 4 2 3 4 2 3 4 6 7 8 2 3 4 2 3 4 4 5 6 7และ8โพส1 2 3 4 1 2 3 4แล้วพี่ให้ทำอะไรนะ5 3 4ไม่ได้อ่ะเดี๋ยวกันนะ1ข้างเดิม7และ8โพส1 2 3 4บิด5 6 7 8จำไปคร่าวๆก่อนนะ พี่อาจจะเปลี่ยนใหม่5 6 7 8แล้วอะไรต่อว่า1 2 3 4 1 2 3 4 5 6 7 8อีกทีหนึ่ง ถอย7และ8ไป1 2 3 4 5 6 7 8โพส1 2 3 4 5 6 7 8 1 3 4 5 6 7 8 พอไปก่อน มานั่งพักก่อน นั่งพักก่อน พี่ขอกินน้ำหวานๆก่อน นั่งพักก่อน คือรอบนี้ใครเลือกเพลงให้เป็นวีคนี้เป็นธีมอะไรธีมเพลงพี่เต๋อ
เอาเพลงเก่ามาทำใหม่
วีคที่แล้วทำอะไรกันไป
นี่เราแสดงละคร
ละครเรื่องอะไรเป็นยังไง
ก็โอเค
ฮะ
ละครเรื่องบอกเล่า9ที่10
เราเล่นเป็นอะไร
เป็นแบบเชยๆหน่อยค่ะ แล้วก็เป็นอยู่ใน class dance แล้วก็ เล่นๆไปแล้วก็ ถอดชุดออก
เฮ้ยป๊อปดูหน่อยป๊อปช่วยพี่หน่อย เราเริ่มเป็นอะไร
มันเป็น
character
เฉยๆเป็นแบบป้าใส่แว่น